สรุปแล้วเป็นอย่างไรกันแน่กับเรื่องราวการเลิกลาการหย่าร้างหรือการแถลงข่าวประกาศอย่างชัดเจนของใบเตยอาร์สยามค่ะกับความรักครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเธอบอกว่าเธอได้เลิกลากับคุณสามีอย่างดีเจแมนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะกับการประกาศนะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าทำเอาหลายๆคนตกอกตกใจกันไปเลยทีเดียวเพราะก่อนหน้านั้นนะคุณผู้ชมความรักยังคงหวานชื่นความรักยังคงเป็นความรักที่สวยงามเสมอนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นค่ะฝ่ายชายอย่างคุณดีเจแมนเนี่ยนะคุณผู้ชมก็เข้าเรือนจำนะเรื่องของคดีที่ข้องเกี่ยวกับเรื่องของโฟเล็กนั่นเองค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ในส่วนของคุณใบเตยก็เข้าเรือนจำด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็คุณใบเตยก็ออกจากเรือนจำค่ะก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมเรื่องราวตรงนี้ก็เป็นส่วนของกระบวนการยุติธรรมเรื่องราวของกฎหมายค่ะแต่สาเหตุใดทำไมใบเตยถึงออกมาแถลงข่าวทำไมใบเตยถึงออกมาเปิดใจเรื่องราวการหย่าร้างในครั้งนี้เพราะก่อนหน้านั้นต้องบอกว่ามีข่าวออกมาแล้วนะคุณผู้ชมว่านักร้องชื่อดังเลิกรากับสามีถึงขั้นหย่าร้างกันไอ้ตอนแรกเนี่ยนะคุณผู้ชมเราก็ยังไม่คิดว่าเป็นใบเตยเรายังคิดว่าเป็นนักร้องท่านอื่นอยู่นะแต่ก็ต้องบอกว่ามันเอะใจตรงที่ว่าคุณใบเตยไม่ได้ออกมาปฏิเสธคุณใบเตยไม่ได้ออกมายอมรับณตอนนั้นนะคุณผู้ชมหลายๆคนก็บอกว่าอ้าวแล้วฝ่ายชายเนี่ยอยู่ในเรือนจำนะแล้วจะมีการหย่าร้างกันได้อย่างไรอ่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ยโลกมันเปลี่ยน เราสามารถทำอะไรอยู่ตรงจุดไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าต้องถูกต้องตามกฎหมายนะอย่างในเรือนจำเนี่ยนะฮะก็สามารถทำในส่วนของเอ่อเรื่องราวการหย่าร้างได้นะฮะหรือว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆนะฮะซึ่งคุณใบเตยเนี่ยเขาออกมาแถลงข่าวเขาออกมาเปิดใจอะตามข่าวเลยนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าก็ตามนั้นแหละค่ะก็ได้หย่ากันจริงหย่ากันตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วด้วยแต่ขอไม่ลงรายละเอียดในตรงนี้นะเพราะมันก็แย่ค่ะแล้วมันก็ส่งผลหลายอย่างทั้งตัวเราและก็คนในครอบครัวด้วยสถานะล่ะคุณดีเจแมนกับใบเตยเนี่ยสถานะเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมก็ในทางกฎหมายเนี่ยไม่ได้เป็นในส่วนของสามีภรรยานะฮะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ามีนิตินัยและพฤตินัยนิตินัยทางกฎหมายค่ะพฤตินัยก็เอ่อเป็นความประพฤตินะฮะหรือว่าเป็นการอยู่กินแบบฉันผัวเมียเนี่ยเนี่ยบ้านบ้านเราก็จะเรียกกันพฤตินัยเนี่ยแหละนะคุณผู้ชมถ้าในทางชีวิตพ่อแม่ลูกเนี่ยยังเป็นค่ะนะฮะสถานะสามีล่ะเธอบอกว่าขอไม่ตอบแล้วกันนะคะตกลงกันในครอบครัวด้วยดีค่ะความรู้สึกในฐานะพ่อแม่ลูกคู่ชีวิตยังเหมือนเดิมค่ะ เราพยายามรักษาครอบครัวมากที่สุดมันเหมือนบ้านพังณตอนนี้ ทั้งสองครอบครัวรับทราบมาโดยตลอดตอนนี้ไม่ได้คุยกับคุณแม่ของพี่แมนนะคะไม่ขอพูดถึงคนอื่นรักษาความเป็นครอบครัวคนในไม่ท้อคนรอไม่ทิ้งเรารู้ว่าได้รับกำลังใจเยอะค่ะไปเยี่ยมตลอดเขาสภาพจิตใจเข้มแข็งนะคุณผู้ชมหลังจากที่มีข่าวออกมาหลังจากที่คุณใบเตยเนี่ยแถลงข่าวออกมาหลายเลยคนก็มีการเข้ามาโพสต์ในโซเชียลนะคุณผู้ชมข้อความคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่าเลิกกันโดยนิตินัยหรือเปล่านะครับเพราะฝ่ายชายเนี่ยอยู่ในเรือนจำและคดียังไม่สิ้นสุดถ้าคดีเนี่ยโอ้โหมีการสืบมาเนี่ยอาจจะโดนยึดทรัพย์หรือเปล่านี่มีชาวโซเชียลเขาสงสัยแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมว่าหย่ากันเพราะนิตินัยหรือหย่ากันทางกฎหมายเท่านั้นหรือเปล่าหรือว่ากลัวโดนยึดทรัพย์หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเล็กซี่เนี่ยก็ดูในส่วนของโซเชียลอีกเช่นกันซึ่งในโซเชียลเนี่ยบางมุมเขาบอกว่าถึงแม้คู่สามีภรรยาจะละหย่าร้างกันไปแล้วเนี่ยนะคะอ่ะและถ้ามีการสืบว่ามีความผิดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็ภรรยาหรืออดีตภรรยาที่หย่าร้างกันไปแล้วก็อาจจะถูกยึดทรัพย์ตามหลังได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมคะนี่ในส่วนนี้ชาวโซเชียลเขาก็วิเคราะห์กันมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของกฎหมายเล็กซี่ก็อาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้เรียนมาทางด้านกฎหมายแต่เราเข้าใจนะในมุมของใบเตยมันคือความรู้สึกล้วนๆความรู้สึกที่จะต้องเลิกลาและความรู้สึกที่อีกคนหนึ่งอยู่ข้างในอีกคนหนึ่งอยู่ข้างนอกบางทีคนรอเนี่ยนะฮะที่บอกว่าไม่ท้อไม่ท้อเนี่ยในใจ บางคนนะคุณผู้ชมเข้าใจหัวอกคนที่มีคนรักหรือมีคนที่เรารู้สึกดีๆด้วยอยู่ในสถานที่อื่นๆหรืออยู่ในเรือนจำหรืออยู่ต่างประเทศใดๆก็แล้วแต่เนี่ยบางทีคนรอมันท้อเหมือนกัน ท้อว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาเจอกันท้อว่าเมื่อไหร่แสงสว่างปลายอุโมงค์มันจะมาเห็นให้เราได้เห็นสักทีหนึ่งเอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมขา อ้อใบเตยออกมาชี้แจงแบบนี้ว่าก็เลิกลากับคุณสามีในทางกฎหมายนะฮะส่วนในชีวิตจริงเนี่ยนะคุณผู้ชมขาก็อย่างที่บอกค่ะเขาก็จะพยายามรักษาสถาบันครอบครัวไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณใบเตยไม่ว่าจะเป็นดีเจแมนแล้วก็น้องเวทมนต์ลูกสาวค่ะก็อย่างน้อยก็ยังเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวอยู่เหมือนเดิมส่วนทางด้านกฎหมายตอนนี้นะคุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะว่าก็ได้หย่าร้างกันตามกฎหมายแล้วนะก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะที่ประสบปัญหาในเรื่องราวในชีวิตในลักษณะใกล้เคียงกับคุณใบเตยแบบนี้นั่นเองค่ะ